กระเป๋าเอกสาร หากคุณเดินไปในเมืองใหญ่ๆ จะพบว่า ผู้คนทั้งชายและหญิงจำนวนมากใช้กระเป๋าเอกสารเป็นสิ่งบรรจุสิ่งนี้มากมาย จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของการใช้กระเป๋าเอกสาร คือใช้สิ่งของมักเป็นเอกสารต่างๆ ในการขนย้ายไปมา ไม่ใช่กระเป๋าเดินทาง จึงไม่ควรใส่สิ่งต่างๆลงไปอย่างไร้ระเบียบ การเลือกซื้อกระเป๋าเอกสาร หนึ่ง โดยทั่วๆไปกระเป๋าเอกสารจะมีสองแบบคือ แบบตายตัวและแบบขยายออกได้ สอง ให้เลือกใช้กระเป๋าเอกสารที่กันน้ำได้ เพื่อป้องกันเอกสารเปียก สาม กระเป๋าเอกสารที่ดีต้องมีกระเป๋าอย่างน้อยหนึ่งชั้น และข้างในต้องมีซิปอย่างน้อยหนึ่งแห่ง ในขณะนี้กระเป๋าเอกสารบางชนิดมีการออกแบบให้ใส่สิ่งต่างๆ เช่น ปากกาและเครื่องคิดเลข สี่ บางคนอาจชอบกระเป๋าเอกสารแบบมีซิปอยู่ด้านนอก เพื่อใช้เก็บพวกหนังสือพิมพ์เอาไว้อ่านขณะเดินทาง